เอวา - เติร์ก ธรรมชาติ เพื่อนซี้สายคอนเทนต์แท็กทีมมาส่งต่อเรื่องเล่าสุดหลอนที่เจอมากับตัวให้ ทุกคนได้ขนลุกไปด้วยกันอีกหนึ่ง EP งานนี้บอกเลยว่าฟังแล้วก็หลอนตามซึ่งเปิดเรื่องเล่าเรื่องแรกของ EP นี้กับเล่าเรื่องผีๆของธรรมชาติบอกเลยว่าหลอนสุดเพราะเกิดขึ้นที่บ้านของธรรมชาติเป็นเรื่องที่เห็นแบบเป็นตัวเป็นตนกับเรื่องเปิดเพดานมีญาติที่สนิทกันมากเขาประสบอุบัติเหตุที่โค้งร้อยศพเป็นญาติที่ธรรมชาติสนิทกับเขาระดับหนึ่งหลังจากไปช่วยงานมาก็กลับมานอนตอนนั้นเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนยกฝ้าแล้วสักพักก็รู้สึกว่ามีอะไรกระแทกหัวก็ลืมตาก็เห็นญาติคนนั้นก้มลงมาจากเพดานมันเหมือนจริงมากคือเขาโยนลูกมะนาวใส่หน้าเราความรู้สึกเขาเหมือนโกรธแค้นเราแล้วเขาก็เหมือนจะหย่อนขาลงมาสวดมนต์ก็ไม่ได้และพยายามหลับตาและนึกถึงหน้าพ่อแม่แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูแล้วเขาก็หายขึ้นไปบนฟ้าต่อด้วยเรื่องผีของเอวาคือเรื่องตามมาทำไมเป็นเรื่องของการเดินทางตอนนั้นไปปารีสและรู้มาว่าด้านล่างของที่นั่นเป็นสุสานตอนนั้นตื่นเต้นมากและต้องไปและก็ไปคนเดียวในระหว่างที่ไปคนจะพูดตลอดว่าระวังจะมีคนตามมาพอเที่ยวเสร็จวันที่จะบินกลับไปสวิสก็ไปนอนที่โรงแรมในสนามบินและชั้นที่พักไม่มีคนกำลังจะนอนเพื่อนก็เตือนคนตามมาแล้วก็มีเสียงเคาะประตูพอมองตาแมวก็ไม่มีคนเคาะรอบที่สองก็ไม่มีอะไร ก็เปิดประตูไปดูและคิดว่าเป็นแมลงบินชนประตูพอนอนหลับอยู่ก็มีเสียงเคาะรัวๆตามผนังห้องไล่เสียงมาเรื่อยๆก็เลยนั่งจ้องและพูดว่าไม่เล่นนะจะนอนพูดตรงๆว่ามาดีและควรจะมาดีเหมือนกันเสียงดังกว่าเดิมจนต้องนอนคลุมโปงแต่เสียงมันก็ดังมากๆก็เลยตัดสินใจหลับไปพร้อมเสียงเคาะ และตั้งแต่วันนั้นก็มีเรื่องแปลกๆติดตามตัวมาจนถึงทุกวันนี้คือเห็นทุกอย่างเป็นเลข13หมดเลยมีช่วงหนึ่งประมาณ40ครั้งเครียดมากจนไปหาข้อมูลว่ามีใครเจอเลข13บ่อยเหมือนกันและได้รู้ว่าเป็นลักษณะของคนที่โดนวิญญาณตามแต่เป็นวิญญาณที่ดีที่มาปกป้องเราและเรื่องของเติร์กนั้นเป็นเรื่องของความลี้ลับพ่อปู่พญานาคเป็นคนชอบดูหมอดูมากเมื่อ10 ปีก่อนหมอดูให้ไปขอเงินพญานาคจนเกิดเหตุการณ์หนึ่งรถชนแล้วไม่ได้เหยียบเบรกแต่เหยียบคันเร่งจนรถพุ่งชนรูปปั้นพญานาคหน้าร้านชาบูแตกละเอียดหมดเลยแล้วหมอดูบอกว่าเขามาบอกให้นับถือเขาได้แล้วนะตอนนั้นก็ขนลุกและนับถือพญานาคตั้งแต่ตอนนั้นและก็ไปขอที่คำชะโนดและพูดในใจว่าทำยังไงก็ได้ให้ได้ไปแล้วก็มีคนโทร มาให้ไปบรรยายที่อุดรธานี ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าคำชะโนดอยู่ที่ไหน และมันก็อยู่ที่อุดรธานี ก็รู้สึกขนลุกมากและสุดท้ายเพื่อนไปไม่ได้ก็เลยไปกับผู้ช่วยแต่พอถึงวันจะบินนั้นเช่ารถลืมเรา ก็บอกปู่ช่วยหารถให้แล้วอยู่ๆก็หาร้านเช่ารถได้แล้วบัตรประชาชนหมดอายุไปไม่ได้ ก็ขอปู่ว่าให้ช่วยแล้วอยู่ๆเขาก็ปล่อยให้ขึ้นเครื่องพอไปถึงเจอลมก็รู้สึกเย็น ก็บอกปู่ว่าหนูมาแล้วก็เลยเชื่อเป็นเหตุการณ์ลี้ลับที่มาแชร์ให้ทุกคนฟังแต่ละเรื่องบอกเลยว่าขนลุกซู่เพราะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ส่วน EP น่าจะเป็นเรื่องหลอนๆจากใครต้องติดตามรับชมและรับฟังในรายการผีหยุมทุกวันศุกร์เวลา 20.00 น.ได้ทางช่อง YouTube PEEPZCO.